อ่ะครับผมก็ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับเนาะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับชาว YouTube ทุกท่าน ก็อยู่กับผมนะครับนายเท่ดูดันดมไทย Channel ครับผม เป็นช่อง YouTube ที่เกี่ยวกับจักรกลการเกษตรนะครับต่างๆอ่ะโอเคครับผมวันนี้ก็ มาอยู่กับเจ้า สี่สิบห้า นะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็น อ่ารุ่นในตำนานนะครับผม คันนี้นะครับเป็นรถอ่าเสี่ยเทพนะครับผม เขตบ้านโนนแดงนะครับเนาะ บ้านโนนแดงนะครับอำเภอนาจิรวยนะครับผมจังหวัดอุบลราชธานีเนาะ อ่าสำหรับเขตนี้ก็ หลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยนะครับสำหรับรถคันนี้ เพราะว่าแกจะไปทุกทริปนะครับ สำหรับเขต อ่านาจรวยนะครับผมอ่าเขตอุดมนะครับ ขึ้นเหนือลงใต้นะครับสำหรับเขตนี้เนาะ แถวนี้ก็จะไม่ค่อยมีรถคีบเยอะเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากก็จะเป็น อ่า รถคีบ ที่เขา อ่าซื้อไม้เนาะ ไม้ยางพารานะครับผม แล้วก็งานอ้อยนะครับผม ส่วนมากก็จะเป็นงานอ้อยครับทางนี้ รถคีบก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ส่วนแถวแถวสุรินทร์เนาะจะมีรถคีบเยอะครับแถวนั้น อ้อยก็เยอะครับผม อันนี้เป็นรถไถนะครับ ที่ เขาเอาคีบนะครับมาติด กับตัวรถไถนะครับเนาะ ส่วนดัดแปลงก็จะมี อ่าหนึ่งนะครับก็ฐานล้อหลังนะครับนะ อันนี้จะขยายกว้างออกครับ เพื่อการทรงตัวที่ดีนะครับผม เวลาเรา อ่ายกอ้อยนะครับหนักๆ แล้วก็ฐานล้อกว้างนี่ก็จะทำให้การทรงตัวนะครับดีขึ้น ทำให้ไม่ล้มง่ายนะครับ ค่อนข้างจะขยายล้อกัน อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับสำหรับรถคีบ ส่วนคานหน้าคันนี้นะครับจะเป็น อ่าคานเดิมนะครับที่ติดกับมาตัวรถครับ คานเดิมจากบริษัทนะครับเนาะ อ่าสำหรับตัวคีบนะครับที่เขาเขียนไว้เนาะก็จะเป็นอู่ช่างทิพย์นะครับผม คนการเกษตรนะครับ คันนี้จะเป็นปั๊มนอกครับผม ระบบปั๊มจะติดที่อ่าหน้าเครื่องครับ ตรงเพลาข้อเหวี่ยงครับ ระบบสายน้ำมันนะครับก็ประมาณอ่าหกหนนะครับความใหญ่ จาก control นะครับยิงเข้ากระบอกจะเป็นแป๊บหกหนนะครับความใหญ่ ก็ถือว่าใหญ่นะครับเร็วเร็วเลยทีเดียว อันนี้แกบอกว่ามันมันช้าลงนะครับเพราะว่าแกใช้มาหลายปีแล้ว แต่ก่อนนี่โอ้เร็วฟิตฟาสนะครับแกบอก แต่ผมว่านี่ช้าแกนี่ก็มันยังเร็วนะครับ สำหรับรุ่นนี้คันนี้เนาะ คือยังยังเร็วนะครับผมว่ายังเร็ว ได้ยินแว่วๆนะครับว่าแกจะขาย นี่ก็ไม่แน่ใจครับต้อง ถามดูใหม่ครับ เผื่อพี่ๆท่านใดนะครับสนใจก็สอบถามผมได้นะครับคูโบต้า ได้ยินแว่วๆนะครับว่าแกจะขาย เพราะว่า ค่อนข้างจะทำ อ่าอ้อยเยอะนะครับ แต่ว่าคันนี้นี่ก็จะเหมาะกับรถครอบครัวนะครับ อ้อยประมาณสี่ห้าสิบไร่นะครับ นี่งานครอบครัว จ้างบ้างก็ยังดีครับ แต่จะสู้รถใหญ่ไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวลำคีบมันเล็กครับผม เวลาขึ้นอ้อยหนักๆเนาะ ขึ้นอ้อยเยอะๆมันจะ ช้านะครับไม่เหมือนรถใหญ่นะครับสำหรับคนที่ ทำอ้อยเยอะนะครับสำหรับเจ้าของรถคันนี้นะครับเนี่ย ที่ปีละพันตันก็สบายครับผม ไม่ต้องห่วง เขตนี้นี่ จะเป็นหกล้อนะครับ ส่วนมาก ที่ถอยอ้อยเข้าลานนะครับ ส่วนสิบล้อนี่เขาไม่ให้เอาเข้านะครับผม ค่อนข้างจะใหญ่เกินไปนะครับ สำหรับลานตรงนี้เนาะ ส่วนมากก็จะเป็นหกล้อนะครับจะไม่เห็นสิบล้อเลยสักคันครับผม อ่ะเรามาเปลี่ยนมุมดูกันหน่อยนะครับผมก็อาจจะย้อนแสงนิดหน่อยนะครับ วันนี้ก็ค่อนข้างจะแดดร้อนนะครับ แดดจัดจ้านมากครับโอ้ สุดยอดอากาศครับผมช่วงบ่ายๆเนาะ เขตนี้ก็เหมือนเอ่อฝนจะตกนะครับ นี่ครับผม ก็ทุบให้แน่นครับ สำหรับรถรับจ้างเนาะที่เขาแต่งมาดีๆนะครับผม น้ำหนักเป็นหลักครับผม ก็จะไม่เน้นสูงเนาะ เพราะว่ารถสูงนี่ค่อนข้างจะ ไปลำบากครับ ไม่ว่าจะเป็นสายไฟหรือว่า พื้นไม่เสมอก็ทำให้รถเสียศูนย์เสียทรงนะครับเวลา เราวิ่งเนาะ มันจะโยกเยกโยกเยกนะครับทำให้ไปยากครับผมพูดง่ายๆ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาเล่าสเปคคันนี้ให้ฟังกันหน่อยนะครับผม ว่ากี่แรงอะไรยังไงครับกระบอก สูบนะครับ ซีซีต่างๆนะครับผม อ่าสำหรับรถคันนี้นะครับ เป็นรถแทรกเตอร์รุ่น คูโบต้านะครับ แอล สี่ห้าศูนย์แปดครับผม ระบบขับเคลื่อนนะครับ สี่ ดับเบิลยู ดี ก็คือหมุนทั้งสี่ล้อนะครับ ส่วนเพลานะครับผมเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์นี่ อันนี้จะเป็นสี่สูบครับผมสี่สูบตั้งนะ ส่วนความร้อนก็ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ปกติ ปริมาณกระบอกสูบ อันนี้อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซีครับผม อ่า ถือว่าพอประมาณครับ พอดีประหยัดน้ำมันครับประมาณนี้ ความกว้างนะครับ กระบอกสูบเนาะ อันนี้เป็นความกว้างอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดมิลลิเมตรครับผม ช่วงชัก เก้าสิบสองจุดสี่มิลลิเมตรครับ ก็ถือว่าฟีดฟาสครับช่วงชักมันก็ไม่ไม่ยาวครับ สำหรับคูโบต้าเนาะ แรงม้านะครับอยู่ที่ สี่สิบห้า แรงม้า ระบบส่งกำลังระบบเกียร์เนาะ อันนี้เดินหน้า แปด เกียร์นะครับถอยหลัง สี่ เกียร์อ่า อันนี้จะเป็นรุ่นเก่าเนาะเป็นรุ่นแรกๆนะครับ อ่าอายุอานามอานามเนี่ยก็ประมาณ สิบสี่ สิบห้า ได้เนาะ ผมเห็นนานแล้วครับรุ่นนี้ ระบบพวงมาลัยนะครับ power ส่วนระบบคลัตช์ชนิดแท่งแผ่นเดียวครับผมระบบเบรกแบบจานเบรกนะครับหลายแผ่น แช่ในน้ำมันครับผม ส่วนไฮดรอลิกนะครับ พี ที โอ ระบบควบคุมแขนยกครับผม ควบคุมตำแหน่งนะครับผม อัตรา การไหลน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบเก้านะครับจุดสี่ลิตรต่อนาที ก็จะแตกต่างจากอ่า แอล สี่สิบ เนาะ สี่ศูนย์หนึ่งแปด อยู่ที่ ก็น่าจะประมาณ อันนั้นมันยี่สิบสองเนาะ ประมาณหกลิตรหรือเปล่า ประมาณนี้ครับผม นิดเดียวครับไม่เยอะ สูสีกันครับ สูสีกัน ระบบไฮดรอลิกเนาะ ส่วนน้ำหนักนะครับ ยกสูงสุดที่ปลายแขนยกนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันนะครับสามร้อยกิโล หรือว่าตันสามนะครับ ความเร็ว พี ที โอ นะครับอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบรอบนะครับ ต่อเครื่องยนต์ สองพันสองร้อยห้าสิบเก้า รอบต่อนาทีนะครับผม อันนี้ยาวอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร แล้วก็สูงนะครับที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ มิลลิเมตรครับผม อันนี้ก็จะเป็นขนาดล้อยางนะครับล้อล้อยางนะครับล้อหน้านี่ อ่า แปดทับสิบแปดนะครับผม ก็คือ ขอบสิบแปด อ่าขอบสิบแปด ส่วนล้อหลังนะครับล้อหลังก็จะเป็น สิบสามจุดหก นะครับ ทับยี่สิบหกครับผม ก็จะแตกต่างจาก สี่สิบ ระดับต่ำสุดจากพื้นนะครับ สามร้อยแปดสิบห้ามิลลิเมตรครับผมความจุถังน้ำมัน สี่สิบสอง ลิตรครับตัวนี้ ก็จะต่างจาก สี่สิบ อยู่ สอง ลิตรครับ ระบบวงเลี้ยวแคบสุดนะครับอยู่ที่ สองจุดหก เมตร แล้วก็ น้ำหนักตัวรถนะครับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเนาะ อ่ะประมาณนี้ครับผม บริษัท คูโบต้าครับ แน่ มันดินนวมในถัง <laughs> เร็วเลยรถคันนี้ เกียร์สองหัว อ่ะเต็มเรียบร้อยครับผม โอเคครับขอบคุณที่รับชมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ